สบายดีพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวส่งสบายดี สบายดียามแลงเนาะ สาวหนิงออกมาเลาะเบิ่งน้ำนาพี่น้อง เป่งน้ำเนาะ ฝนตกซุมื้อซุมื้อก็เลย ฝนหยุด เมื่อคืนนี่บ่ได้ตกกับมันนี่ ก็เลยออกมาเลาะเบิ่ง มาแล้วแต่เลาะเบิ่งเขาลงมา อันมาขายนี่แหละ สิข้ามไปหาเบิ่งเห็ดทางนั้นเนาะ เห็ดละโงกน่ะมันเคยออกนั่น เดี๋ยวสาวหนิงสิข้ามไปเบิ่ง น้ำเต็มหนองคักๆ พี่น้อง หนองแคมห้วย บ่ได้ไกลพี่น้องกับห้วยนี่ มีแต่กอไผ่ป่าเห็นบ่ บ่ได้ไกล ย่างไปประมาณ 10 เมตรฮอด โอ้ย คือสิข้ามได้เนาะ น้ำพี่น้อง น้ำ มันอันนั้นเด้อพี่น้อง มันตอบกับแสงแดดเด้อ มันบ่เห็น พ่อใหญ่มาป้านไว้นี่เด้ ตะกี้อันเฮาไกวคลองลงไปจังซั่นเนาะ น้ำมันเซาะแล้วแบบนี้ ไอ้คันผายเฮานี่นะ มันสิเจือนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ก็เลยมาป้านไว้ให้มันลงไปทำทางนี้ หนองใหญ่พี่น้อง ปลาบ่ลงเลยเด้ ข้ามก่อน หาได้เห็ดเมือแกงพี่น้อง บ่มีแนวกิน นี่พี่น้อง ไอ้หม่องที่อันเฮาไกวคลองลงมาตอนนั้นเนาะ นี่ น้ำเซาะ ลืมถ่ายให้เบิ่งทางนั้นพุ้น พ่อใหญ่น้องเจมมาป้านไว้ สองพ่อใหญ่นะ น้องเจมนำ เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่ามันขึ้นเหี่ยว มันสีแดงๆ เนาะ แซ่บเด้อหา อัวดี แกงแซ่บๆ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ด นาสาวหนิงเอง ตาสะออนน้ำ อุ๊ย เดี๋ยวกะสิมาแต่หาเห็ดแล้วกะสิขึ้นไปเกือไก่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไก่แล้วกะสิมาเก็บเอาแตงเนาะพี่น้อง แตงกะมันเหิมแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเอามาไว้กินสุก หน่อไม้พี่น้อง บ่ได้อึดบ่ได้อยากเลย มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ พ่นขึ้นมา ยังสิมีอยู่มั้ง หน่อไม้ขาวก็ได้ ถ้าหาก็สิพอได้ต้มอยู่ มันก็อยากเป็น อยากวิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากเป็นหน่อไม้เหี่ยวหลายแล้ว แถวนี้กอมันบ่ค่อยงามพี่น้อง ถ้ากอมันงามๆ มันสิบักใหญ่ แถวนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดออก ไฟไหม้สิมีบ่ล่ะ คือบ่ส่ง ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สิ 6 โมงแล้วได๋ 5 โมง 47 นาที เอาหน่อไม้นี่แหละมาต้ม เบิ่งหน่อไม้โจดก่อน โอ้ หน่อไม้โจด ไฟไหม้มันบ่ออก โอ้ย หน่อไม้ หักได้บ่ล่ะ โอ้ย นี่พี่น้องหอย <laughs> เอ้า ถ่วง ถ่วงซื่อกะหด ไปถืกไม้บ่ แมงแท้พี่น้องนะ พอดีต้ม ยอดข้างในอะเอาบ่ได้ ผายกว้างได้พี่น้อง พู้น ขึ้นมาทางนี้ก็มี เห็นบ่ มันท่วมกอหน่อไม้เบิด ไปเบิ่งเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดละโงกสิได้บ่บุ ไปเบิ่งหน่อไม้สังไพรอีพ่อก่อน ลาวปลูกไว้ ขี้เลอ ผัดหมุนเข้าไปหยังเนาะ ไผสิไปเอาได้ โคมไม้โคมตอก บ่มีพี่น้อง เพิ่นเอาแล้ว หน่อไม้สางไพ ไผเพิ่นมาตัดเอา เห็นแต่ตอ ยังบ่ทันออกหน่อ หาก็เริ่มออก หน่อไม้สางไพมันสิออกนำหลังบางกอก็ดี ปะ เลาะไปนี่แหละ บ่เข้าไปดอกพุ้นนะ หกแท้ หรือว่าเข้าไป เอ้อ เข้าไปพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดไข่จักหน่อย นี่พี่น้อง โอ้ย เห็นเห็ดไข่เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าจะเอียงสามไข่ แต่ว่า อันนี้เด้ หอยกิน อันนี้น้อยๆ น้อยโพด เดี๋ยว ไฟไหม้เนาะ เบิ่งก่อน โอ้ย มันเฒ่าเบิดละพี่น้อง เห็นนะ เห็นบ่นะ เฒ่าๆ เขาเจ้าเอาไปแล้วนี่ เหลือแต่โคนมัน มาชา นี่พี่น้อง ต้นจิกที่เหียนๆ แบบนี้นะ บ้งหานเด้พี่น้องอยู่นะ มันกิน แต่บ่ฮู้ว่าโตมันไปไส ดาดเจ็บๆ ดะ มันเขาเจ้าปลูก ขี้มันก้องอยู่นะ มันได้ดาดนี่ห้วย เจ็บเติบ ผู้สิเลาะลงไปทางลุ่มผู้ มันเขาเจ้าก็งามอยู่ได้นะ พู้นเถียงสาวหนิงอะนะ สิเลาะเมือละพี่น้อง ค่ำ นี่พี่น้อง เจอโตแล้ว นี่นี่นี่ อยู่ในต้นจิกนี่ บ้งหานนี่ ดาดเจ็บๆ นะ หลายพี่น้องนี่นะ ไปซูนบ่ได้เด้นี่ ปานว่าไฟช็อตพุ้นได้นี่ ต้นนี้มันกำลังกิน เห็นบ่พี่น้อง มีแต่โตเพิ่น เฮ้ย ตาย้าน พุ้น กำลังกินอย่างเมามัน ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 6 โมงแล้ว จ้าพี่น้อง มาฮอดเถียงแล้วบ่ได้เห็ดนะพี่น้อง เห็นไข่เห็ดละโงกน้อยๆ นะ สองอันเท่านั้นแหละ ไปพี่นี่ ไปบัดนี้ไปเอาแตงอยู่พู้น เตาพ่อใหญ่ปัง ไปหาเห็ดก็ได้ไก่พี่น้อง เต็มกะต่า <laughs> ไก่สองตัว หมานพี่น้อง ไปเอาแตงก่อนบัดนี้ แตงเฮิมแตงสุก ค่ำแล้ว ตะเว็นตกดินแล้ว พี่น้อง ลงมาฮอดป่าแตงแล้วพุ้นน่ะ ค่ำแล้วพี่น้อง เดือนขึ้นแล้ว <laughs> เอาหมากแตงก่อน นี่ สิเมือได้บ่ล่ะ คือหนักแท้ โอ้ย ใหญ่โพด อันนี้สุกแล้วต้น ขวัญคือหล่น สาวหนิงสิเมือได้บ่ล่ะ คือหนักแท้พี่น้อง สองลูกก็เป็นลมแล้ว คือเป็นแบบนี้เนาะ มันแดดบ่ มันฮ้อนแดดบ่ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งออกมาเอาอีก เอาเมือสองหมากก่อน มันบวมบ่ ฝนตก สามหมากแล้วเด้อ พอละ มื้ออื่นจั่งมาเอา บ่ไหวละ หนัก มื้อน่ะเห็นลูกหนึ่ง อยู่พี้แหละ โอ้ย มันเหลืองแฮง ใสเนาะ คือบ่เห็นเนาะ จักอยู่ไส นี่บ่ มื้อหน้าพุ้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เมือบ่ได้แล้ว โอเคจ้า อุ้ย นกคุ้ม นกคุ้ม นอนในนี่เลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เมือก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง สิบ่เห็นฮุ่งแล้วได้นี่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ค่ะ เบิ่งให้เด้อพี่น้อง บาย เมือก่อนผีสิหลอก ผีสิหลอกหรือข่อยสิหลอกผีเด้อ เห็ดก็บ่ได้